ท้าพิสูจน์สุดยอดนวัตกรรมไฮเทค E85 คิดมาแล้ว E85 คิดคือชุดเครื่องยนต์สมองกลอัจฉริยะที่อเมริกาและทุกประเทศในยุโรปยอมรับมีเครื่องหมาย FC และ CE พร้อมศูนย์พลังงานเอนทรนอเมริกาให้ความมั่นใจและยอมรับมาตรฐาน E85 คิดจะปรับเครื่องยนต์หัวฉีดเบนซิน 4 สูบ 6 สูบ 9 สูบ ทั้งรถใหม่รถเก่าที่เติมน้ำมัน 9195 ซึ่งราคากำลังทะยานสู่ลิตรละ 50 บาทเร็วๆนี้ แต่เพียงท่านติดเครื่องยนต์สมองกลอัจฉริยะแค่ 5 นาทีก็ติดเสร็จแล้ว ไม่ต้องรื้อเครื่องไม่เปลืองตังค์ให้ช่าง ติดตั้งเองก็ได้ คุณก็จะสามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ทันที เพียงลิตรละ 24 บาทกว่าเท่านั้น รถยนต์จะวิ่งได้นิ่มเร็ว แรง เครื่องยนต์สะอาด ไม่กระตุก เรากล้ารับประกัน 5 ปี มียี่ห้อเดียวที่กล้า ใช้ร่วมกับรถยนต์ที่ติดแก๊สมาแล้วก็ได้ และอนาคตจะมี E95 E100 คุณก็สามารถเติมได้เลย เพียงแค่วันนี้คุณติดเครื่องสมองกลอัจฉริยะ E85 คิดคุณก็ประหยัดตังค์เครื่องยนต์ก็ไม่พัง รับประกันเครื่องด้วย สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย